ซีดี
คิดว่าหนูเลย
ซีดี
เอาตามไปนู่นเลยตามไป
ฮะ
ถ้าจะติ่งซีดีตามไป
ไปเร็วเอาซีดีไปเร็ว
ฮะ
ตามไปกูจะกำจัดคู่ต่อสู้เลือกใครเอา
ไปไปไป
โอ้โหกระจัดขึ้นมาสู้
ใครเลือก ไปมึงไปกูเรียกกำจัดคู่ต่อสู้เลือกใครเลือก
ฮะ
เลือกเลยมึงเลือกมาเลยมันมีอยู่สี่ห้าคนมึงเลือกมาเลย
เหรอ อ๋อชีวิตหนู
ไม่รู้จะเลือกใครเก็บเข้าไป
อ่า ต้องเลือกคนโสดไหมอ่ะ
อ่ะมึงไปไปซีดีอ่ะมึงออกไปเลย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 
อ๋อซีดีโสดอะไร
ต้องเลือกคนโสดไหมอ่ะ
กูต้องกำจัดมึงทีละคน
แบบนี้
ใครจะติ่งใครอีกไหมใครจะไปกับใครอีกไหม
บ๊ายบาย
ไม่ไปไม่ไป
มีความกำจัดคู่แข่ง
ไปไปไปตามไปเลยตามไปเลย
มุมเดียว มันติดไอ้โลโก้เนี่ย หายไปแล้วติดโลโก้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตุ่มจัดการเลย
วันนั้นพี่เก๋ก็เต้นเต้นแต่พี่ก็
หนูจะแย่ตูดสักวันเนี่ย
วันนั้นคนเยอะนะเออหนุกดี
หนูจะแย่ตูดสักวัน
ว่าแล้วไงค่ะพี่เก๋ชอบตูดใหญ่พี่จ๋า
ไปไหนกันต่อมา
แสดงว่าเขาอาจจะไม่มีไลน์กลุ่มที่จะนั่งคุย
โอ้
ไม่ได้เจอหน้า
ย นานๆเจอกันที พูดซะ
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้ว
หัดมีไลน์กลุ่มบ้างนะบอก
ออกมาแล้วเอาไปดีนี่สิดีดีนี่ดีดี
อ๋อซีดี
ไปสิเฮ้ยไปสิ
เอาไปสิ
เอาซีดีไปแล้วลิลลี่
โอ๊ยตายละ
มึงไปสิ มันไปกำจัดมันไปเว้ยเฮ้ย
ทำไมทุกคนแบบว่า
ร้ายแรงอ่ะ
ไปสิซีดีไปแล้วไปสิมาเลยของเราเว้ย
อ๋อเนี่ย
เอ้ามึงไม่ไปอ่ะ
อ่ะทางนู้นเหรอ อ๋อขอออกไงนะขอบคุณค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโทษค่ะ